ค่ะ สิมันอันบอกวิธีการเฮ็ดข้าวเม่านะคะเทียเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นแพ็คมาเนาะเพิ่นสิซิวมาให้มันแข็งกันไหมค่ะเฮาก็มาเฮ็ดก็คือข้าวกิโลหนึงนี่ ข้าวเม่ากิโลหนึงเฮาก็มาเทลงใส่หม้อแล้วก็มาขี้ขี้ออกให้มันแตกแตกแล้วก็ น้ำบักพร้าวอ่อนน้ำบักพร้าวอ่อนนั่นสามซ้อนสามซ้อนแกงของเฮานั่นค่ะแล้วเฮาก็คลุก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 กันเข้าให้มันเข้ากัน แล้วก็อย่าลืมเกลือนะคะเกลือก็ใส่ซ้ำบะพอดีพอประมาณเจ้าของว่าเจ้าของมักหวานหรือมักเค็มซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นนะคะ
สองช้อนแกง
แล้วก็ เฮาก็คลุกคลุกเข้าให้เข้ากันแล้ว
กินบ่ได้
แต่เฮาก็เอาแล้วเฮาก็เตรียมบักพร้าวอ่อนไว้เดี๋ยวเนาะค่ะเฮาก็มาคลุกให้กันอีก คลุกขาว่ามันเข้ากันพอดีแล้วเฮาก็ปิดฝาไว้ปิดฝาไว้ประมาณจักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะคะให้ข้าวนี่มันอุ่มเอาน้ำมันดูดเอาน้ำมันก็สิซุ่มขึ้นมา ประมาณสิบห้านาที หลังจากสิบห้านาทีเฮาเบิ่งแล้วว่าอุ้ยข้าวเฮามันนิ่มแล้ว เฮาจังมาโสสมน้ำตาล น้ำตาลเฮาสิเอาซ้ำใดก็แล้วแต่ผู้ใดมัก น้ำตาลน่ะเฮามักซ้ำใดเฮาก็เอาซ้ำนั่นข้าวเม่ามันก็มาจะมาขึ้นออกมาเป็นสภาพนี้นะคะนิ่มหอมหวานอร่อยน้ำตาลบ่ใส่หลายมันก็หอมก็หวานอยู่แล้วเพราะว่าข้าวมันมีน้ำตาล บักพร้าวมันก็มีความหวานอยู่แล้วน้ำตาลก็แล้วแต่ไผมักนะคะ
ถ้าเขาถามมา
ก็แค่นี้ล่ะค่ะ
ถ้า